สมาชิกวุฒิสภาจากพรรค Republican ได้มีการเปิดเผยร่าง Stimulus Package ฉบับ Skinny อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยใช้ชื่อว่า Safe to Work Act และจะมีการโหวตกันในวันพรุ่งนี้ อัปเดตล่าสุดของเงิน Unemployment Benefits จาก FEMA ในรัฐต่างๆ ของอเมริกา ประธานาธิบดีทรัมป์ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับความอัจฉริยะและการสร้างคุณประโยชน์ให้กับมนุษยชาติในด้านวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ โพลล่าสุดชี้ไบเดนนำทรัมป์ในรัฐส่วนใหญ่ของอเมริกา รวมไปถึง 6 รัฐ Swing States อัปเดตข่าวโควิด -19 รอบโลก ประเทศไหนมีคนติดเชื้อเท่าไหร่ เสียชีวิตเท่าไหร่ รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย รายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดสามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check 2 ประจำวันที่ 9 กันยายนค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 ใครเข้ามากันแล้ว ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กำลังใจกันด้วยนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมาหลายคนทักเข้ามานะคะว่าช่อง LEE USA หายไปไหนทำไมถึงไม่มีคลิปใหม่ๆเลยลีก็อยากจะฝากทุกคนตรงนี้นะคะว่าช่อง LEE USA จะมีการอัพคลิปใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลาหัวค่ำนะคะ ถ้าใครไม่ได้รับแจ้งเตือนก็สามารถเข้ามาพิมพ์หาใน YouTube ได้ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง LEE USA แม้แต่วินาทีเดียว ก็สามารถกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในเมื่อวานสมาชิกวุฒิสภาพรรค Republican ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของ Stimulus Package ฉบับใหม่นะคะ โดยมีชื่อว่า Safe to Work Act หรือบัญญัติเพื่อการกลับไปทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้ลีก็อยากจะขอถามทุกคนนะคะว่า คุณรู้สึกปลอดภัยหรือไม่ที่จะต้องกลับไปทำงานในช่วงโควิด -19 แบบนี้ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ และ Safe to Work Act ก็จะมีการโหวตกันในวันพรุ่งนี้แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ฉับไวขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับเหล่านักการเมืองที่เพิ่งจะกลับมาทำงานได้เป็นวันที่ 3 ส่วนรายละเอียดของ Safe to Work Act นั้นมีความยาวทั้งหมด 78 หน้ากระดาษนะคะ ซึ่งน้อยกว่า Stimulus Package ฉบับก่อนหน้าที่มีความยาวเป็นพันๆหน้านะคะ โดย Safe to Work Act ร่างโดย Mitch McConnell ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา และ John Cornyn สมาชิกวุฒิสภาจากพรรค Republican ถ้าจะให้อ่านรายละเอียดทั้งหมดของ Stimulus Package ฉบับนี้ 78 หน้ากระดาษก็อาจจะไม่ไหวนะคะ แต่ว่ารายละเอียดหลักๆของ Safe to Work Act นี้ก็คือ คนที่ถูกพักงานหรือตกงานจะได้รับเงิน Unemployment Benefits 300 เหรียญต่ออาทิตย์ ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กจะได้รับเงิน PPP Loan รอบ 2 และจะเป็นเงินจำนวนที่มากกว่า PPP Loan ในรอบแรก โรงเรียนและธุรกิจต่างๆ จะได้รับ Liability Protection ปกป้องคุ้มครองคุณจากการถูกฟ้องร้องที่เกี่ยวข้องกับโควิด-19 ทั้งหมด ผู้ปกครองจะได้รับ Tax Credit สำหรับค่าใช้จ่ายสำหรับโรงเรียนเอกชนและ Home School นะคะ USPS ไปรษณีย์ของอเมริกาจะได้รับทุน 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ชาวนาชาวสวนในอเมริกาจะได้รับทุน 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โรงเรียนจะได้รับทุน 105,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และสำหรับโรคระบาดโควิด-19 ก็จะมีทุน 16,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในการใช้ตรวจสอบหาโควิด-19 และเงินอีก 31,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อการคิดค้นวัคซีนสำหรับโควิด-19 นะคะ นั่นก็เป็นรายละเอียดของ Safe to Work Act นะคะ ซึ่งก็ต้องย้ำว่าอันนี้เป็นแค่เพียง Stimulus Package ฉบับย่อนะคะ ที่ทาง Republican ทำออกมาก่อนเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนฉุกเฉินเท่านั้น สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากติดตามข่าวอเมริกาอย่างใกล้ชิดแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ได้ที่ด้านล่างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับ Safe to Work Act มีอะไรที่ตกหล่นไปบ้าง อย่างแรกเลยก็จะไม่มี stimulus check รอบ 2 นะคะสำหรับเงินช่วยเหลือรอบ 2 1,200 เหรียญนี้ เราก็ต้องไปรอลุ้นกับ stimulus package ฉบับใหญ่ ที่ทางด้าน Nancy Pelosi และก็ทำเนียบขาวกำลังเจรจากันอยู่ ซึ่งการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนี้ก็กำลังเดินหน้าก้าวเข้าสู่เดือนที่ 3 แล้วนะคะ หรือไม่ก็เราก็ต้องไปรอลุ้นกับงบโควิด 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐ ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอให้โยกย้ายมาจ่ายเป็นค่า stimulus check รอบ 2 อีกเรื่องสำคัญที่ไม่มีใน Safe to Work Act ก็คืองบประมาณภาครัฐท้องถิ่นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้พนักงานภาครัฐหลาย ๆ ท่านจะต้องตกงานในเร็ว ๆ นี้ ส่วนเรื่องของ eviction protection ก็มีออกมาช่วยเหลือนะคะใน executive order ของทรัมป์ที่ออกมายืดระยะเวลาปกป้องคุ้มครองผู้เช่าบ้านที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านไปจนถึงสิ้นปีนี้ และ student loans ก็มี executive order ออกมานะคะ ที่ให้ยืดระยะเวลาการผ่อนจ่ายชำระหนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เช่นกัน เราจะไปต่อที่ Executive Order ของทรัมป์ฉบับ Unemployment Benefits นะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียได้รับอนุมัติเงินส่วนนี้เพิ่มเติมอีก 2 อาทิตย์นะคะ กลายเป็นว่าแคลิฟอร์เนียจะได้รับเงิน UI ทั้งหมด 5 อาทิตย์ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 1,500 เหรียญนะคะ รัฐนิวยอร์กหลังจากที่ซ่อมแซมระบบคอมพิวเตอร์มานานกว่าอาทิตย์ วันนี้ก็ยังคงซ่อมแซมระบบคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ และถ้าเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะเริ่มมีการแจกจ่ายเงิน UI ออกมาเมื่อนั้นสำหรับชาวนิวยอร์กนะคะ รัฐฟลอริดาจะเริ่มแจกจ่ายเงิน UI ภายในอาทิตย์นี้ และจะจ่ายเป็นเวลาทั้งหมด 3 อาทิตย์นะคะ เรามาถึงข่าวการเลือกตั้ง 2020 ที่ตอนนี้โพลจากสำนักข่าวอเมริกา ส่วนใหญ่ก็ชี้ไปว่าไบเดนนำอยู่นะคะ ในรัฐส่วนใหญ่ของอเมริกา รวมไปถึง 6 รัฐ Swing States ด้วย ซึ่งถือว่าสำคัญมากๆ Swing States ทั้ง 6 รัฐนี้ได้แก่ Arizona Florida Michigan North Carolina Pennsylvania และ Wisconsin นะคะ และในโพลนี้มีการสำรวจปัญหาที่ชาวอเมริกันคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด โดยผลสำรวจชี้ว่าชาวอเมริกันมองว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐตอนนี้ก็คือ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการงาน ปัญหาค่าครองชีพ 43% นะคะ รองลงมาด้วยปัญหาโควิด ปัญหาระเบียบกฎหมาย และปัญหาเหยียดสีผิวตามลำดับนะคะ ส่วนรายละเอียดของผู้เข้าร่วมการสำรวจก็จะมีความคิดเห็นต่างกันนะคะ โดยกลุ่มคนที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตมองว่าปัญหาโควิด -19 และปัญหาเหยียดสีผิวเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ส่วนกลุ่มคนที่สนับสนุนพรรครีพับลิกันมองว่าปัญหาการจัดระเบียบสังคม law and order สำคัญที่สุด ตามมาด้วยปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาค่าครองชีพนะคะ แล้วคุณผู้ชมช่อง LEE USA ล่ะคะ คิดว่าปัญหาอะไรเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาในตอนนี้ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะคะ รายละเอียดก็คือนักวิชาการหลายคนนะคะ มีความเห็นว่าทรัมป์มีส่วนในการสร้างสันติภาพให้กับประเทศอิสราเอลและก็ UAE นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการสานสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับประเทศเกาหลีเหนือ และการนำกองทัพทหารสหรัฐออกจากประเทศซีเรียและก็ประเทศอิรักนะคะ ซึ่งทรัมป์ก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะคะ ในปี 2009 ประธานาธิบดีโอบามาก็ได้รับการเสนอชื่อและได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากที่โอบามาได้เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ส่วนการประกาศผลรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองออสโล ประเทศนอร์เวย์นะคะ ในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ เราก็ต้องมาคอยลุ้นกันนะคะว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนี้หรือไม่ ไปต่อกันที่ข่าวโควิด -19 รอบโลกล่าสุดนะคะ ที่ตอนนี้ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยังครองที่ 1 ของโลกอยู่ ด้วยยอดผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมด 6,300,000 คน เสียชีวิต 890,000 คน ประเทศอินเดียขึ้นมาครองอันดับที่ 2 แซงหน้าบราซิลนะคะ โดยติดเชื้อทั้งหมด 4,300,000 คน เสียชีวิต 73,000 คน ส่วนบราซิลก็ตกมาอันดับที่ 3 นะคะ ติดเชื้อ 4 ล้าน1แสนคน เสียชีวิต 120,000 คน ที่น่าสนใจก็คือประเทศอินเดียที่มีผู้ติดเชื้อโควิดเป็นอันดับ 2 ของโลก สูสีกับบราซิล แต่ยอดเสียชีวิตกลับต่ำกว่าบราซิลเกือบเท่าตัว หรือจะพูดให้เห็นภาพก็คือยอดการเสียชีวิตของคนติดโควิดในประเทศอินเดียนั้น สูสีกับประเทศเม็กซิโกนะคะ ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดเพียง 600,000 คนเท่านั้น ส่วนประเทศจีน ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก และเป็นประเทศแรกที่มีข่าวการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเมืองอู่ฮั่นในปี 2019 ในเดือนธันวาคมนะคะ ตอนนี้ประเทศจีนมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 90,087 คน เสียชีวิต 4,733 คน ประเทศไทยติดเชื้อทั้งหมด 3,447 คน เสียชีวิต 58 คน ก็ต้องขอปรบมือให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ควบคุมโรคโควิดได้ดี เพราะได้พาดข่าวในสำนักพิมพ์ต่างๆทั่วโลกนะคะว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีการควบคุมโควิด -19 ได้ดีที่สุดในโลก ส่วนประเทศลาวมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 22 คน เสียชีวิตจากโควิดทั้งหมด 0 คนนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 0 คน ประเทศลาวก็ถือว่าควบคุมโควิดได้ดีนะคะ มีคนติดเชื้อแค่ 22 คน และไม่มีผู้เสียชีวิตเลยสักคน วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปลีก็อยากจะขอฝากทุกคนนะคะ ว่าช่อง LEE USA มีการอัพคลิปใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลาหัวค่ำถ้าใครอยากจะติดตามอย่างใกล้ชิดก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าบางทีการแจ้งเตือนก็จะไม่มีการส่งออกไปถึงทุกคน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เช่นเคย พิมพ์คอมเมนต์ตอบคำถามของลีได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และกระหน่ำกดไลค์เข้ามาเยอะ ส่วนใครที่มาใหม่และอยากจะติดตามข่าวสารอเมริกา แบบเข้าใจง่ายแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย